อานนท์เรียนจบแค่ปริญญาตรีนะครับมีความรู้ยังไม่มากพอรู้แค่เพียงพื้นฐาน ไม่เข้าใจหลักคิดกระบวนการทางความคิดในระบอบ democracy หรือประชาธิปไตยไม่เข้าใจในระบอบราชาธิปไตย ไม่เข้าใจในระบอบคอมมิวนิสต์ ไม่เข้าใจในระบอบราชาอย่างลึกซึ้ง ทำให้ไม่เข้าใจเรื่องของอำนาจการใช้พระราชอำนาจการปกครองแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกัน การปกครองแต่ละประเทศในระบอบราชาธิปไตยหรือแม้กระทั่งระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเนี่ย เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเช่นยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกายกตัวอย่างเช่นรัสเซียยกตัวอย่างเช่นเยอรมนียกตัวอย่างเช่นฝรั่งเศสเป็น democracy เหมือนกันเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องของวัดพระแก้ว นะฮะพระแก้วนะซึ่งเกิดอะไรขึ้นนะเพนกวิน นะฮะ บอกว่ารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยจะมีการเอาพระแก้วไปขาย นะฮะซึ่งเอ้ยทุกคนงงว่าเกิดอะไรขึ้นวะมันเอามันไปเอาหลักคิดนี่มาจากไหน นะครับขณะเดียวกันปวิน นะฮะหลังจากที่ด็อกเตอร์ อานนท์เนี่ย ได้ไป speech ร่วมกับ ลุงแล้วปรากฏว่าลุงก็ dead air นะไม่รู้เรื่องเรื่องทรัพย์สิน พระมหากษัตริย์ไม่รู้เรื่องทรัพย์สินส่วนพระองค์ นะฮะก็ dead air พิธีกรก็พยายามช่วยแบบสุดๆแล้ว นะฮะจอมขวัญก็พยายามช่วยแบบสุดๆแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไร นะอานนท์ ก็เอาไปโพสต์ว่าเนี่ย ด็อกเตอร์ ขอไปฮะปวินก็เอาไปโพสต์ว่าด็อกเตอร์อานนท์เนี่ย นะคือ ไอ โอ นะของในหลวงและในหลวงชมเชยและบอกจะให้ทำ ไอ โอ ต่อไป อันนี้มั่ว มั่ว เอาล่ะผมจะค่อยๆอธิบายก็จะมีเรื่องของอานนท์อีกนะอานนท์ก็ วิพากษ์วิจารณ์ นะฮะก็เรื่องของสถาบันอีกเหมือนกันนะพวกนี้ไม่รู้เป็นโรคอะไรกันนะพูดไปเรื่อยกันนะผมก็แปลกนะก็เลยมาเล่าเอาทีละเรื่องนะเรื่องของเพนกวินก่อน นะ เพนกวินเนี่ยก็ปรากฏว่าไปโพสต์ข้อความ นะครับโพสต์ข้อความบอกว่า เนี่ย นะฮะ รัชกาลที่เจ็ดเนี่ย เคยคิดจะเอาพระแก้วนะฮะ ไปขาย นะฮะซึ่งปรากฏว่าต่อมาก็ปารีณาไกรคุปต์นะสส พลังประชารัฐ นะ ไปแจ้งความนะดำเนินคดี กับเพนกวิน นะ ตามพรบคอมพิวเตอร์ ใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ อ่านตามประวัติศาสตร์เลย นะครับ พระแก้วมรกตเนี่ย หรือพระพุทธมหามณีรัตน์ปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตเป็น พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ปัจจุบัน ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว นะครับในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร พระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลัก หยกอ่อน เนฟลายสีเขียว ดั่งมรกต เป็นพระพุทธรูปนะครับสกุลศิลปะก่อนเชียงแสนถึงศิลปะเชียงแสน นะครับหลักฐานนี้ตรงกันระบุเมื่อครั้งประดิษฐานอยู่วัดเจดีย์วัดป่านะ นะครับตำบล เวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันคือวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือคริสตศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ฟ้าได้ผ่าลงพระองค์เจดีย์จนพังทลายลงมา จึงพบพระพุทธรูป ฟอกปูน จงรักปิดทอง จึงได้นำไปไว้ในวิหารต่อมาปูนบริเวณพระนาสิกหรือจมูกนะครับเกิดกระเทาะออกมาเห็นเนื้อเป็นเนื้อมรกต จึงกระเทาะปูนออกทั้งองค์เป็นเนื้อหยกสีมรกตทั้งองค์ จากนั้น พระเจ้าสามฝั่งแกนแห่งเชียงใหม่ ทราบข่าว ค้นพบพระพุทธรูปนี้ จึงเชิญมาประดิษฐานที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ช้างทรงพระแก้วมรกตกลับเดินทางไปยัง กลับไม่เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ แต่ไปทางลำปาง หากช้างนั้นมีเชือกแก้วมรกตอยู่บนหลังช้างนะครับ เชียงใหม่เห็นว่าลำปางอยู่ในอาณาจักรล้านนาจึงนำไปไว้ที่วัด พระแก้วดอนเต่า สมัยพระเจ้าติโรกราช ได้เชิญพระแก้วมรกตมายังจังหวัดเชียงใหม่สถาปนา นะครับปราสาทประดิษฐานไว้แต่ถูกฟ้าผ่าหลายครั้ง ครั้นเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐา นะครับ พระพุทธสิหิง ทางแห่งล้านช้างนะครับซึ่งเป็นพระญาติของราชวงศ์ล้านนามาครองเมืองเชียงใหม่ เมื่อพระชัยเชษฐาเสด็จกลับ นะครับ หลวงพระบาง ก็เชิญพระแก้วมรกตไปพร้อมกัน นะครับ พระพุทธสีหิง นะครับทางเชียงใหม่ขอคืน ก็ได้แต่พุทธสีหิงซึ่งล้านช้างย้ายเมืองหลวงมาจากหลวงพระบาง มาเวียงจันทร์ก็เชิญพระแก้วมรกตมาด้วย ต่อมานะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้น นะครับเป็นเมืองหลวงพระองค์ได้อัญเชิญพระแก้วมรกต และ พระบาง มาจากอาณาจักรล้านนา ขออภัยมาจากอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์หรือลาว ในครั้งนั้นประดิษฐานไว้ที่วัดอรุณราช วรารามต่อมาสิ้นรัชสมัยของพระองค์นะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้ายอดฟ้าจุฬาโลก ทรงอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะลงบุษบกในเรือพระที่นั่ง เสด็จข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาสถิตประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จนถึงทุกวันนี้ นะครับ ส่วนพระบางได้คืนให้แก่หลวงพระบาง นะซึ่งก็เป็นตำนาน นะพระแก้วมรกต นะที่เกิดขึ้นประวัติศาสตร์ นะซึ่งต้องเรียน ให้หุ้นส่วนทราบนะนะก็มีปัญหาการตีความทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเหมือนกันว่าพระแก้วมรกตและพระบางและพระพุทธรูปหลายองค์มักมีตำนานเกี่ยวกับการสร้างกรุง ปาฐลีบุตรบ้างนะครับส่วนในกรุง ราชคฤห์บ้างซึ่งมีการกล่าวอ้างทำให้ดูศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับสรุปว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเคยมีการ ระบุว่า นะฮะรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยจะนำไปขายหรือนำไปจำหน่ายหรือไม่มีไม่มีคือมันเป็น symbolic ในทางศาสนาเขาเรียก symbolic หรือสัญลักษณ์ นะครับเพื่อใช้ในการสักการะเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในประเทศนั้นๆ พระ ประเทศไหนที่นับถือศาสนาพุทธก็จะใช้พระฮินดูก็จะใช้เทพบูชาเทพคือแตกต่างกัน เพนกวิน บอกว่ารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเอาไปขายเนี่ยนี่ก็โดนพรบคอมพิวเตอร์พูดไปเรื่อยเอาที่ไหนมาพวกเดียวกันยังพระพวกเดียวกันยังโวยวายเลยเพราะเพนกวินไปเอาข้อมูลมาจากไหน นะครับส่วนเรื่องปวิน หลังจากที่ดร.อานนท์ได้ออกมาพูดกับ นะครับรุ้งผ่านรายการของจอมขวัญซึ่งจอมขวัญก็เอียงกระเทเล่เลย นะครับพยายามจะให้รุ้งตอบทุกอย่างซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าคนรู้จักจอมขวัญไม่ค่อยดีอะไร นะฮะก็ไปทางเนกาทีฟ นะครับก็อ้างก็โพสต์ข้อความว่า คนไม่มีสิทธิ์จะพูดต่างกันผมก็เห็นผมก็พูดได้นะทุกคนก็พูดได้ปกติไม่เห็นมีอะไรต้องพูดที่มันแตกต่างกันและพูดไม่เท่ากันผมก็พูดปกติเว้นอย่างเดียวอย่าไปดูหมิ่นเหยียดหยามไม่แค่นี้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันไม่ว่าจะเป็นบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ของรัฐตามกฎหมายก็แค่นี้เองซึ่งมีโทษต่างกัน นะครับ ก็ปรากฏว่าอานนท์ก็ไปโพสต์นะฮะบอกว่านะฮะในหลวงเนี่ยนะเขาอ้างว่าเป็นวชิราลงกรณ์ นะครับ ไปทำการ ไอ โอ ดร.อานนท์เนี่ยเป็นทีม ไอ โอ นะครับแล้วบอกได้รับคำชมเชย นะแล้วก็ให้ทำ ไอ โอ อีกสั่งให้ทำ ไอ โอ เพิ่มเติม คือผมจะอธิบายหุ้นส่วนทราบนะ ดร.อานนท์เนี่ยเป็นอาจารย์สอนที่นิด้า นะครับ แล้วก็มีพอมีการแสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook มากเข้ามากเข้าแล้วสื่อเอามานำเสนอก็มีการถูกรับเชิญมาดีเบตเรื่อง ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินส่วนพระองค์ การดีเบตก็เพียงปรากฏว่า รุ้งตอบไม่ได้รุ้งไม่เข้าใจกฎหมาย นะครับก็เงิบไป อานนท์เนี่ยไอ้ขออภัยฮะปวินเนี่ย ก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรฮะเรื่องทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และทรัพย์สินส่วนพระมหาส่วนพระองค์ นะครับ เขาก็เพียงแต่ดิสเครดิตว่ามีการ ไอ โอ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก คุณสนจำได้ไหมหลักที่ดร.อานนท์พูดมันพูดสิ่งเดียวอะความจริง พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงเขาใช้หลักคิดเนี่ยเป็นหลักคิดวัฒกรรมของใครของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับเอาหลักคิดวัฒกรรมนี้มาใช้ความจริงชนะทุกสิ่ง ผมเคยเขียนบทความนี้ไว้อะเขาก็แค่เอาความจริงมาพูดความจริงมาพูดความจริงมาพูด เห็นไหม ไอ้แนวร่วมที่บอกตอนแรกว่าจะไปร่วมชุมนุมขับไล่นายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์ต่อมาจะไปเล่นงานสถาบัน ไปไปมาๆไอ้พวกนี้เอาคำโกหกไง เขาใช้หลักทฤษฎี liar หรือคำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับสิ่งนี้ก็คงเป็นคำตอบนะ ว่าสุดท้ายพอเจอความจริงขึ้นมาก็เงิบยุคปัจจุบันมันยุค new media สื่อใหม่ วิธีการเอาชนะสื่อใหม่ต้องใช้ความจริง นะเห็นไหมฮะพอหลักคิดชุดความจริงปรากฏ นะฮะเราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่ตามมาอ๋อ ไอเด็กพวกนี้มันมีความกล้าหาญแต่มันขาดปัญญาเห็นไหมฮะมันต้องเอาปัญญาไปให้พอเอาปัญญาไปให้สลายเข้าใจมากขึ้นอันนี้สิ่งที่เราได้เห็น ส่วนเรื่องของอานนท์อานนท์ได้โพสต์ข้อความล่าสุดนะบอกว่ากองกำลังทหาร เอากองทหารไปเป็นกำลังของตนเองไม่ใช่เป็นระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วกระมัง นะครับระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับกองกำลังทหารต้องขึ้นตรงกับรัฐบาลไม่ใช่ ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์นี่คือ การขยายอำนาจกษัตริย์เกินกว่าระบอบนะครับอนุญาตได้ทำทำแล้ว และถ้าประชาชนไม่หือไม่อือไม่ลุกขึ้นมาทวงคืน นะปล่อยให้กษัตริย์ขยายอำนาจไปเรื่อยๆสักวัน นะครับประเทศเราก็จะเป็นระบอบกษัตริย์แบบเต็มตัว และคำว่าประชาธิปไตยจะค่อยๆหายไป นะครับออกไปทวงสมบัติชาติกันครับเอาราบ ลาบหนึ่งและลาบสิบเอ็ดกลับมาเป็นของประชาชน อธิบายหุ้นส่วนทราบก่อน เรื่องของ การโอนถ่ายกำลังทหารเนี่ย มันมาจากพระราชบัญญัติ นะครับการโอนถ่ายกำลังทหารขึ้นไปตรงกับสำนักพระราชวัง พระราชบัญญัติที่ว่าเนี่ยพระมหากษัตริย์ออกเองได้ไหมไม่ได้นะครับ คนที่ออกคือสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนออก ออกเสร็จต้องมีการโหวตโหวตเสร็จก็จะผ่านสสก่อนแล้วก็มาผ่านสว ในยุครัฐประหารก็ต้องผ่านสนชก่อนจะต้องมีการโหวตก่อน จึงจะสามารถที่จะออกเป็นพระราชบัญญัติได้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ นะครับ ส่วนที่อานนท์บอกว่า เอากำลังทหารนะครับไปขึ้นตรงกับพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมเรียนให้ทราบนะไม่ใช่นะฮะ ระบอบปัจจุบันชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบตามหลักรัฐศาสตร์ก็เรียกว่าราชาธิปไตย ถามว่าเอาทหารมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย ถือว่าไม่เป็นประชาธิปไตยใช่ไหมไม่ใช่คนละเรื่อง นะครับ เป็นพระราชอำนาจแต่ละประเทศ แต่ต้องอยู่ความเห็นชอบของสภาก่อน นะครับจึงจะใช้อำนาจนั้นได้ซึ่งแต่ละประเทศใช้หลักการปกครองที่เหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน ในประเทศที่เป็นระบอบราชาธิปไตย สภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้ นะครับลงมติในการให้ไม่ให้อำนาจกับพระมหากษัตริย์ และในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่มีการระบุไว้ นะครับ ซึ่งฉบับอื่นไม่ได้มี รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงระบุไว้ในหมวดหนึ่งและหมวดสองไว้ชัดเจน นะครับอำนาจของพระมหากษัตริย์อยู่ในหมวดสอง นะครับชัดเจนว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย นะครับไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นจอมทัพไทย นะครับอันนี้ควรเราจะควรจะเข้าใจ นะครับอานนท์เรียนจบแค่ปริญญาตรีนะครับมีความรู้ยังไม่มากพอรู้แค่เพียงพื้นฐาน ไม่เข้าใจหลักคิดกระบวนการทางความคิดในระบอบเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยไม่เข้าใจในระบอบราชาธิปไตย ไม่เข้าใจในระบอบคอมมิวนิสต์ ไม่เข้าใจในระบอบราชา อย่างลึกซึ้ง ทำให้ไม่เข้าใจเรื่องของอำนาจการใช้พระราชอำนาจการปกครองแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกัน การปกครองแต่ละประเทศในระบอบราชาธิปไตยหรือแม้กระทั่งระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเนี่ย เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเช่นยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกายกตัวอย่างเช่นรัสเซียยกตัวอย่างเช่นเยอรมนียกตัวอย่างเช่นฝรั่งเศสเป็น democracy เหมือนกันเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน นะครับไส้ไหนไม่เหมือนกันมันอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรเมื่อไหร่มีสภาเมื่อนั้นก็เป็น democracy แต่กึ่งกึ่ง นะกึ่งหนึ่งเป็นราชากึ่งหนึ่งเป็น ประชาธิปไตยจึงเป็นที่มาของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับนี่คือข้อแตกต่างกันก็นำมาอธิบายนะคือความที่เขาไม่รู้จริงอ่ะ นะแล้วก็เพ้อมโน นะอย่างปวินนี่หนักไปทางมโนเลย อ้างว่า ในหลวงชมเชยนู่นคือผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกอ่ะ นะดร.อานนท์เขาพูดดีนะผมไม่รู้จักก็เป็นอาจารย์สอนนิด้า นะสอนปริญญาโทนิด้าก็โอเคนะก็พูดดีก็พูดถูกต้องเขาแค่เอาหลักอะไรหลักความจริงก็พูดกับความจริงเขายืนบนความจริง แต่ในขณะที่รุ้งเนี่ย มันไม่ใช่หลักของความจริงมันเป็นหลักของความเชื่อ เอาความเชื่อมาก่อนแต่สุดท้ายความเชื่อที่ว่ามันจะไปจบที่ความจริง หัวใจสำคัญในเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง ความจริงชนะทุกสิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันวิธีการเอาชนะคำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงก็คือ เอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน